วันนี้เราได้ไม้ผุมาชนิดหนึ่ง ซึ่งก็มีความยาวและความคดเคี้ยวประมาณหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไร แต่ก็ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับผม ในใต้ความผุกร่อนนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าลวดลายที่แท้จริงของมันเป็นยังไง และจะสวยงามขนาดไหนเนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นและมาสุ่มเอาเองนะครับผมว่าลวดลายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในใต้ความผุนั้น จะเป็นลายอะไรหรือหน้าตาเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นการเลือกใช้แปรงนะครับผมจะใช้แปรงปัดที่ไม่ได้แข็งมากหรือไม่ได้คมมากนะครับผมเพราะไม่งั้นถ้าเราเลือกแบบแข็งและคมมากเนี่ยมันจะทำลายเนื้อไม้ที่ไม่ได้แข็งมากแล้วก็รับ ความคมหรือความแข็งของแปรงไม่ไหวนะครับผมในการปัดไม้ ซึ่งจะทำลายลวดลายของไม้ด้วยนะครับผมจะไม่ได้มองเห็น ลวดลายร่องลายของมันที่แท้จริงจากธรรมชาตินะครับผม อันนี้ผมปัดมือเดียวนะ พยายามถ่ายให้ดูแบบเป็นคร่าวๆนะครับผมว่าเวลาเราปัดนะครับผม ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม แล้วเวลาที่เราปัดเราต้องอ่านลวดลายของไม้และต้องใช้น้ำหนักมือไม่หนักเกินไปด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับผมไม่เบาเกินไป ต้องใช้พอประมาณนะครับผมตาม อารมณ์หรือลวดลายของไม้นั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าเวลาที่ผมปัดไม้ในแต่ละครั้งนะครับผมไม่รู้หรอกว่าลวดลายข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเวลาที่ผมปัดในแต่ละครั้งเนี่ยผมจะลุ้นนะครับผมว่าลายมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมปัดทุกครั้งนะครับผม ความสนุกของมันคือการลุ้นและการสุ่มว่าลายมันจะสวยขนาดไหนและลายมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับไม้ที่ดูไม่มีคุณค่านะผมพอเราได้เปิดเผยลวดลายหรือร่องลายที่อยู่ข้างในของมันนะครับผมเพื่อให้เผยให้เห็นว่าลวดลายของมันที่แท้จริง หรือคุณค่าของไม้ที่แท้จริง มันสวยงามและมีมูลค่าเพิ่มนะครับผมจากไม้ที่ไม่มีคุณค่านะครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไม้หรืองานศิลปะไม้เนี่ยไป create งานได้มากน้อยแค่ไหน และสร้างมูลค่าเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะขึ้นอยู่กับ ตัวเราเอางานไป create นะครับผมซึ่งมันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนั่นเองนะหลังจากที่เราได้ทำการปัดเสร็จแล้วนะครับผม ลวดลายที่ได้มาหรือที่มันโชว์ให้เราเห็นเนี่ยผมค่อนข้างคิดว่ามันเหมือนลวดลายของ ลายหนังจระเข้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูจนรอบด้านนะครับผมเอาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ นี่คือลายที่ได้มา